Is my name, это мой money rain, no.
ก็เข้าสู่ช่วงชำแหละเพลง Me Against Everybody นะครับผมโหบอกเลยโคตรเดือดแบบโห มันเดือดแบบทุกครั้งที่ขึ้นน่ะทุกครั้งทุกคำที่กล่าวมันออกมาแบบ สุดยอดจริงๆแล้วมันมีช่วงแบบหลายช่วงที่ผมชอบมากนะแม่มีกล่าวถึงเสี่ยโป้ด้วยนะเสี่ยโป้ก็มารู้สึกเสี่ยโป้ไปหลายเพลงกันนะแล้วแบบบอกว่าอะไรนะเกลียดสันดานคนนะแต่ก็ยังเข้าสังคมนะแหมพอมีเงินแล้วแบบมาจัดนะ สุดยอดจริงทำเป็นแบบจะเลิกนมแต่จุกนมยังคาปากแม่แบบคือ มันลึกนะความหมายมันลึกซึ้งนะแต่ละคำที่เขากล่าวออกมาคือแบบ มันโดนทั้งนั้นเลยแล้วก็แบบแม่แยกให้ออกนะระหว่างฮิปฮอปกับลิเกโหเรียกว่า เด็กทำเพลงสมัยนี้นี่โดนกันเยอะมากเลยนะแบบสไตล์แบบอย่างนั้นแต่ก็ เขามันสาย diss อะนะจริงๆมันก็มีหลากหลายสไตล์ฮิปฮอปแล้วแต่คนจะทำคนก็บอกเอ้ยมันลิเกมันก็เป็นเพลงประเภทหนึ่งแล้วกันมันก็เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ทำเพลงฮิปฮอปจ๋าก็จะแบบฟิวชั่นนะฮิปฮอปสตริงฮิปฮอปลูกทุ่งฮิปฮอปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แบบฟิวชั่นอะไรเงี้ยแต่P9D เขาแบบฮิปฮอปมาร้อยอะไรเขาเดินสายนี้100%อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ท่อนนึงที่แบบชอบมากแบบติดหูมากๆคืออะไรนะกูจะเล่นมึงให้ม้วยอะไรเงี้ย กูเห็นพ่อมึงไปเรียกพ่อมึงให้ช่วยถ้าพ่อมึงไม่ยศใหญ่กูจะเล่นพ่อมึงให้ด้วยโอ้โหแบบแม่งโคตรเจ๋งอะแบบ แล้วคือแบบมันเป็นคำที่ฟังต่อกันแล้วแบบเฮ้ยแบบสละสลวย แล้วก็แบบแม่งมันแม่งสะใจอะ เอาจริงเพลงเนี้ยดีทั้งดีทุกอย่างอะทุกครั้งที่คำทุกคำทุกครั้งทุกอย่างอะคือแม่งดีหมดอะเพลงเนี้ย เพลงโคตรคุณภาพอะเพลงเนี้ยบอกเลยครับผมสมกับยอดวิว4ล้านนะแต่เอาจริงนะมันต้องแบบ100ล้านจริงๆแต่เขาแบบนะไม่ได้ตีตลาดแบบ มากมายอะไรเขาแบบเป็น niche market นะตีแค่กลุ่มเฉพาะของเขาอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาแบบทำเพลงแบบตลาดนี่คือ โอ้100ล้านต้องมาแล้วจริงๆถ้าเขาทำเพลงตลาดตั้งแต่สมัยก่อนอะไรเงี้ยเขาเป็นคนเก่งมากนะเขียนก็ดีทำอะไรก็ดีแบบ แต่เสียดาย diss ไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับโอ้โหผลงานนี้ดีมากๆนะครับผมแต่ไม่มีใครแนะนำผมเลยเนี่ยแฟนคลับP9Dคุณไปอยู่ไหนมาคุณไม่แนะนำเพลงนี้ให้ผมฟังเนี่ย โอ้แนะนำเพลงอื่นมันยังไม่เดือดขนาดเนี้ยเพลงนี้โคตรเดือดไม่แนะนำผมได้ไงครับเนี่ย แต่เขานี่เดินสาย diss ทั้งวงการตลอดเลยนะ diss แบบตายเรียบตายเรียบตลอดอย่าให้ได้ diss diss แล้วตายเรียบ จะ diss แค่หนึ่งคนหรือ diss ทั้งวงการก็ตายเรียบโอ้โห สุดยอดจริงนะครับก็ ชอบอีกแล้วเพลงนี้คือแบบชอบมากๆนะครับผมเรียกว่าแบบ สุดจริงๆโคตรเดือดนะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรมากมายนะเพลงนี้คือแบบชอบทุกสิ่งทุกอย่างของเพลงนี้จริงๆโคตรเดือด beat ก็เดือด rhyme ก็เดือดแบบทุกอย่างมันเดือดหมดอะนะครับผมโอเคใครมีเพลงอะไรของ P9D เพลงไหนที่ผมไม่เคยฟังแต่คิดว่าเดือดได้มากกว่านี้หรือเดือดแบบเนี้ยแนะนำผมมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดู reaction กันว่ามันจะแบบสุดแค่ไหนนะครับผมแล้วไงเจอกันเพลงหน้ากันวันนี้ก็ see ya goodbye.